อีกครั้งนะครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นม .3/1 3/2 3วันนี้พบครูวุฒิครับ วิชาโครงงาน นะครับ ก็นำเสนอเรื่องการเขียนโครงงานตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างนะจากของปีที่แล้วนะครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับนี่เป็นตัวอย่างเขียนปกนะโครงงาน ดอกไม้จากหลอดจะทำโดยวาสนาคุณตาเนี่ยตัวอย่างครับ เราทำเป็นครับ นะรายงานนี้เราทำเป็นอยู่แล้ว ตะกี้ยังไม่ได้บันทึกก็เลยเริ่มต้นใหม่ฮะ กฎจกรไครัน นะครับ เขียนปกอย่างนี้นะครับ อันนี้ ของใครเนี่ย นารีรัตน์ปีที่แล้วครับม.3 ปีที่แล้ว อย่างนี้นะครับ นี่ภาระงานตามนี้นะครับ การเขียนโครงงานนั้นเราไม่ได้เขียนจริงๆก่อนนะครับ เราต้องเขียนใส่กระดาษอื่นก่อน กระดาษอื่นกระดาษอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องเขียนสวย นะครับ เขียนแล้วก็กรอง แล้วก็ค่อยมาลอกลงในตัวเล่มรายงาน พร้อมเอาต้นฉบับใส่มาด้วย ให้รู้ว่าเรามีการร่าง อะไรก็ช่างในโลกนี้ก็ต้องมีร่างหมดเลย ร่างนะ แม้กระทั่งรัฐธรรมนูญก็ต้องมีฉบับร่างเลย นะครับ รายงานก็ต้องมีฉบับร่าง จะทำอะไรก็ช่าง วาดภาพผมเหมือนกันจะมีการร่างภาพ นะถ้าไม่ร่างแสดงว่าทำงานไม่เป็น เลยนะ ต้องร่าง งานออกมาจะเนียนไม่ใช่เขียนสดๆนะครับ เขียนแล้วก็ส่งครูเลยอันนี้ไม่ใช่ใช้ไม่ได้เลยครับเขาไม่ทำกัน นะครับร่างก็มีการตรวจ เราอาจจะให้เพื่อนตรวจให้ครูตรวจตรวจเอง ถ้าตรวจเองก็ข้อเสียก็คือเข้าข้างคนเอง เขียนผิด อ่านมันก็ถูกผิดอยู่นั่นแหละแต่คนอื่นตรวจปั๊บเนี่ยเห็นเลย นะการตรวจต้องให้คนอื่นตรวจจะดี นี่เมื่อเราร่างหัวข้อเป็นยังไงหัวข้อก็เริ่มจากตรงนี้ เปิดไปนะครับ ก่อนจะเขียนเราตั้งได้ชื่อเรื่องโครงงานแล้ว ได้ปัญหา ได้สาเหตุได้ปัญหาได้ความต้องการได้สาเหตุ ได้วิธีการแล้วก็มาเล่าที่ว่าไอ้ที่เราคิดเนี่ย มันมีที่มายังไงเล่าไป ที่มาของอะไรของ ดอกไม้จากหลอด นะครับ ที่มาก็เล่าไป สักครึ่งหน้าเลยเขียนไปเลยทำไมเป็นอย่างนี้ ที่มาก็คือคำนำนะครับ ถ้าเป็นหนังสือหรือรายงานเรียกว่าคำนำ หรือเกริ่นก็ได้ภาษาพูดเรียกว่าเกริ่น นี่คำว่าอารัมภบท ภาษาอังกฤษก็คงจะเป็น title นะครับเล่าให้เห็นภาพข้างใน มันมีที่มาอย่างนี้ นะครับ เล่าไป ก็มาเขียนปัญหา วิชาศิลปะก็ไม่ได้เขียนดื้อๆทื่อๆเขียนไปทื่อๆนะไม่ทื่อๆทื่อๆมันก็ต้องตกแต่งมีตัวหนังสือเบาบางไปหน่อยสีเมจิกเขียนก็ได้ไม่กี่ตัวเองสีเมจิกใส่เลย ปัญหาคืออะไร มีหลอดน้ำทิ้งบริเวณทั่วไปเป็นขยะอันนี้ไม่ใช่อ่ะอันนี้ครูตรวจแล้วดูแล้ว ก็บอกขยะ ก็พูดเรื่อง ดอกไม้ อันนี้เขาเขียนไม่ตรงเท่าที่ควรนะครับ ต่อไปความต้องการ ความต้องการ อะไร ความต้องการเสร็จก็จะไปดูเรื่องดูหน้าจอตรงนี้นะครับจะเห็นชัดกว่า ความต้องการ ก็เขียนไปแต่งนิดหน่อยแต่งบ้างนะครับสาเหตุ ทำไม มันมีเหตุจากอะไร ปัญหานี่อย่ามาสาเหตุนะครับ ปัญหาต้องไปความต้องการ เราจะไม่ต้องไปอ้างว่าอาจารย์คนนั้นว่านี้อาจารย์คนนี้อาจารย์วุฒิครับวิชานี้วิชาอาจารย์วุฒิโครงงานเนี่ยอาจารย์วุฒิเป็นคนคิดค้นสอนครับ ไม่ได้ไปลอกใครมานะครับ เป็นนวัตกรรมของครูเหมือนกัน เพราะครูใช้อย่างนี้มาตลอดตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมได้ผลดีฮะทุกวันก็ใช้ เครื่องมืออุปกรณ์อุปกรณ์ด้วยนะครับ เขาแยกข้อนะเครื่องมืออยู่ข้างหน้าอุปกรณ์อยู่ข้างหลังเครื่องมือคือเอามาทำงานนะครับ ส่วนอุปกรณ์นั้นเป็นชิ้นงานอยู่ในชิ้นงานนะครับ วิธีทำ ทำไมต้องถ่ายภาพ เพราะครูอธิบายแล้วกลัวเขาไม่เห็น อธิบายกลัวเขาอ่านไม่รู้เรื่อง เขียนแล้วเขียนอาจจะ ตัวเองเข้าใจคนอื่นไม่เข้าใจ ก็ถ่ายภาพประกอบอย่างนี้ครับ นี้ นะครับถ่ายภาพประกอบ นะครับวัดให้เห็นเลย ตัดหลอดขนาดความยาวนะมีขนาดความยาว10 เซนติเมตรกรองดีๆนะภาษา กรองภาษานิดหนึ่งขนาดแปลว่าความใหญ่นะ แต่ความยาวก็เรียกว่าความยาว วัด อธิบายเลยครับ ถ่ายเลย นี่ก็เรียกว่ากระบวนการขั้นตอน เป็นฉาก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  หรือไม่ก็ทำเป็นคลิปวิดีโอเลยก็ได้นะครับ แต่คลิปวิดีโอมันก็จะต้องมีแผ่น แฟลชไดรฟ์มาส่งครูก็จะยุ่งยากไปอีก ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ลองหัดเขียนก่อนนะครับหัดเขียนก่อน เป็นคลิปก็ดี ผมไปดูในโทรศัพท์แล้ว เป็นคลิปทั้งนั้นแหละ แต่ลองหัดเขียนก่อนนะหัดเขียนก่อนไอ้คลิปก็ทำก็ได้ นะครับหรือใครจะทำคลิปมาก็ตามใจนะใส่แฟลชไดรฟ์มา ก็เล่าไปอย่างเงี้ยนี่ก็จะบอกชี้ให้เห็นว่าการทำ เขาจะเล่าเรื่องไปอย่างเงี้ย นะครับ จะจบ แล้วประเมินราคาด้วย ดูที่ต้นทุนเราเท่าไหร่ ความยุ่งยากเท่าไหร่มากไหม นะครับต้นทุนเท่าไหร่ความยุ่งยากระยะเวลาการทำนานไหม ซ้ำซ้อนไหม ยุ่งยากไหมก็ประเมินราคา ก็สรุปตัวหน่อยหนึ่ง สรุปคือเอวังนะครับถ้าเป็นพระก็บอก เวลาพระเทศนานะ อาตมาก็ได้เอวังด้วยประการฉนี้นั่นแหละอันเดียวกันแล้วครับสรุปก็คือ ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย มันมีผลดียังไง นะครับ นี่ก็เอาของเก่าที่เรากรอง ที่กรองคุณจะนั่งกรองให้ถ้าเรียนอยู่ในโรงเรียนนะคุณจะกรอง มีขนาดกรองแล้วก็ยังหลุดนะแต่ไปทำจริงๆอ่ะ นะขนาดกรองอะนะ ยังหลุด ก็จะมีหลายแผ่นนะครับ พิมพ์พัฒน์มาอีกคนหนึ่ง พิมพ์พัฒน์พรหมริน พอเห็นภาพไหมครับ อีกสักคนครับ เอาของ ปีที่แล้วดีกว่า ปีที่แล้วครับกฎชกรคล้ายฮิรัน ก็ทำปกอย่างนี้นะครับ คุณจะช้าๆนะครับคุณจะไปช้าๆ ทำปกอย่างนี้ มีใครสงสัยไหมครับปก คัดที่สวยนะ ตรงนี้นะครับเขต40เนี่ย ไม่มีนะครับเขาเขียนว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเพชรบูรณ์แค่นี้เลยนะครับ เขต40ไม่มีแล้วเพชรบูรณ์เลยนะครับ ก็อันนี้เขาใส่กระดาษ ใส่แผ่นใสมาด้วยเพื่อความสวยงามนะ ความสะอาด ใส่สันแผ่นใส เปิดไปหน้าแรก ก็ที่มาครับ ที่มานะคัดเลย เห็นติดกฎจกรก็จะคัดเลย ก็เล่าที่มาไปวาดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กใส่หน่อยให้มันมีสีสัน นะเรื่องอะไรนะ ผืนผ้าใส่อุปกรณ์เครื่องเขียน ที่มา แล้วก็มาสายแล้วก็มาปัญหาทำไมต้องทำเครื่องเขียนจัดเก็บไม่เป็นระเบียบหยิบจับใช้งานไม่สะดวกโอเคครับถูก อย่างครูเนี่ย แต่ครูไม่ได้ทำครูซื้อมาเนี่ย ครูก็ใช้ตัวเนี้ย น้อยน้อยน้อยคนนะครูผู้ชายจะใช้อย่างเงี้ย น้อยคนนะครับจะใช้มีแว่นตาด้วย ใจครูผู้หญิงนะ แต่ครูเป็นคนละเอียดนะ ละเอียด พิสูจน์ได้คือมาเที่ยวบ้านครูสิครับ มาเที่ยวบ้านครู จะละเอียดจริงไหม ที่บ้านทุกที่ทุก ส่วนนะครับ ปัญหาก่อนนะครับปัญหาเสร็จปั๊บ ไม่ใช่สาเหตุนะครับดีๆนะหลายคนพลาดอยู่เรื่อยเลย นะเธอจะไปอ้างทฤษฎีของใครไม่ได้นะ เพราะครูสอนอย่างนี้เพราะครูทำเป็นนวัตกรรมในเรื่องนี้ นะครูไม่ได้ไปอ้างของใครอะ ถ้าไม่จำเป็นนะครับแต่ก็มีบ้างแต่เราก็ต้องเป็นของเรานะจะอ้างก็ช่างมันก็เป็นของเราความต้องการครับ มีที่จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนเป็นระเบียบและใช้งานได้สะดวกไหมล้อจากตัวนี้ ตัวนี้บอกว่าไงเครื่องเขียนจัดไม่เป็นระเบียบหยิบจับใช้งานไม่สะดวกนี่คือปัญหา ความต้องการก็คือ มีที่จัดเก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนเป็นระเบียบและใช้งานได้สะดวกเห็นไหมเขียนคล้ายๆกันนั่นแหละ คล้ายๆกันแล้วก็ล้อกันนะครับล้อกัน ต่อมา ปัญหามันมีปัญหาอะไร คือไม่มีที่เก็บอุปกรณ์เครื่องเขียนนี่คือปัญหา ก็ไม่มีแหละเป็นปัญหา เก็บเลยหยิบจับไม่เป็นสะดวก นะครับต่อมาพอสาเหตุเสร็จปั๊บ อันนี้ เราเขียนหลายข้อนะคัดมาวิธีการประดิษฐ์ผืนผ้าใส่อุปกรณ์เครื่องเขียน ประดิษฐ์ยังไงอะ รู้ว่าประดิษฐ์ จากอะไรต้องใช้หน่อยต้องจาก อะไรว่าไปด้วยประดิษฐ์จากอะไร วัสดุอุปกรณ์เสื้อยืดหนึ่งตัว บอกด้วยเสื้อยืดคอกลม เสื้อยืด อะไร คอปก เสื้อยืด เขาเรียกอะไรที่มีกระดุม2 เม็ดโปโล ต้องบอกด้วยเกงยีนขายาวบอกด้วยยีนขาสั้นก็มีนะครับ เข็ม อะไรเข็มเย็บกระสอบเข็มเย็บผ้าต้องบอก ด้ายเย็บผ้าโอเคกรรไกร วัสดุอุปกรณ์ที่เขารวมกันมาในที่เดียวกันเลยนะครับ ก็จะวาดกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ย ต่อไปครับ วิธีทำ ก็จะเล่า ว่า ไม่มีรูปภาพไม่เห็นแล้วอันนี้ เล่าอย่างเดียว รู้เรื่องหรือเปล่าไม่รู้ได้เขียนให้รู้เรื่องนะ นำเสื้อมาตัดขนาดความกว้าง30 เซน ยาว50 เซนอันนี้ชัด นั้นนำกางเกงยีนมาตัดขนาดกว้างยาวโอเคชัด นำเสื้อที่ตัดแล้วมาเย็บ เนี่ยถ้าเกิดเราไม่วาดรูปประกอบ ไม่วาดภาพประกอบมันก็จะอ่านแล้วจะงงนำเสื้อที่ตัดแล้วเย็บเข้าด้วยกัน กับกางเกงยีนเย็บยังไงล่ะ เย็บคนอ่านจะเย็บถูกไหมเนี่ย ไม่แน่ใจใช้ดีต้องถ่ายภาพหรือไม่ก็วาดภาพ ประกอบนะครับ อย่างเงี้ย ก็ไล่มา ประเมินราคา ราคาจำหน่ายราคาต้นทุน20 บาทจำหน่าย50 บาทโอ้โห กำไรเกินตัวเลยเนี่ย อันนี้ของคนหนึ่ง หลายคนครับ อันนี้เป็นปกเหมือนกันนะครับ ที่ตั้งหนังสือจากกล่องลัง ก็เริ่มที่มาอีกเหมือนกัน ที่มาก็เล่าไป ที่มาทำไมต้องทำไอ้ ที่จะทำเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย ปัญหา นั่งอ่านหนังสือเป็นเวลานานทำให้เมื่อยต้นคอ ก็คือใช้มือจับแหละครับ เมื่อยต้นคอ อ่านหนังสือเวลานานเมื่อยต้นคอนี่จริงครับจริง มือจับสองมืออ่านนั่งเมื่อยต้นคอเพราะแขน คอข้อศอกสัมพันธ์กันความต้องการ อยากให้เวลาอ่านหนังสือไม่เมื่อยต้นคอไม่ต้องอยาก อ่านหนังสือไม่เมื่อยต้นคอเขียนนี่เลย ต่อไปครับ สาเหตุ กล่องอันนี้ไม่ถูกเลยครับ ต้องพูดเรื่องต้นคอแหละสาเหตุถ้านั่งไม่เหมาะสมอันนี้ไม่ถูกอะนะครับขนาดกรองแล้วเนี่ย นะครับถ้าพูดเรื่องต้นคอแหละ มันเจอกล่องลังมีเยอะไม่ กล่องลังเบียร์รอเรือกำลังก็หาย ฟังดีๆนะครับถ้าพูดต้นคอนะครับสาเหตุที่แก้ไข ต้องบอกเลยประดิษฐ์อะไรฮะ ใช้ อย่าบอกให้เกิดเพื่อประโยชน์บอกเลยนำมาประดิษฐ์อะไรต้องว่าไปนะ ว่าไปเลยนะครับ ไม่ต้องให้เกิดประโยชน์นะครับมันเกิดอยู่แล้วแหละประโยชน์อันนี้ของเขานะครับ รูปกรณ์ก็เหมือนกัน วิธีทำนี่เขาวาดรูปเนี่ย เจาะรูต้องบอกด้วยรูขนาดไหนต้องบอกด้วยเจาะรูเฉยๆไม่ได้นะ เขาจะรู้ได้ไงว่าเจาะรูเล็กรูใหญ่ กระดาษลัง17 คูณ 12 นิ้วโอเค ถ้าดีบอกลังด้วยลังอะไรระบุไปเลยลังเบียร์ดีโอลังเบียร์ช้างลังอะไรบอกให้ชัดนะครับว่าลังแต่ละอย่างมัน ความหนาความบางไม่เหมือนกัน เป็นแนวยาว นำยางวงมาตัดมาติด มารัดเนี่ยต้องบอกมารัดมารัด หรือติดเรียกว่ารัดเนาะ อันนี้อะไรยางวงนะครับ ไม่ใช่ยางงวงนะ ยางวงนะครับ ภาษาไทย อธิบายไป อันนี้ว่ารูปประกอบนะ เห็นภาพประเมินราคา20 บาท ถูกไหมถูก นะแล้วก็มี ของเก่าหายไปไหนอ่ะไม่มีของเก่าแล้ว นี่การเขียนโครงงานอย่างนี้นะครับ ให้นักเรียนเขียนโครงงานตั้งชื่อเรื่องขั้นตอนกระบวนการวิธีการเป็นขั้นเป็นตอน โดยละเอียดใส่สมุดเป็นคู่ๆฉบับร่างก็ใส่มาด้วยนะอย่างของ กฎจกร ของใครที่ใส่มาที่เนี่ย ของ วาสนา ใส่ฉบับร่างมา ด้วยนะครับคุณจะตรวจฉบับร่างด้วยให้คะแนนด้วยแหละ ฉบับร่างของเรานั้นเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับตัวฉบับร่างก่อน สักครู่นะครับ อันนี้เป็นฉบับลายมือครับฉบับพิมพ์หาไม่เจอ เป็นฉบับ เอาตัวนี้ใส่ลงไปเลยครับ ตัวนี้ใส่ลงไปด้วยนะจะเป็นฉบับร่างตัวนี้ มีไหมได้ทำไหม บางคนส่งแล้วเนี่ย เดี๋ยวครูจะใส่ให้นะถ้าส่งแล้ว นะครับ ดูหน้านี้นะครับดูในจอดีกว่า ปัญหา ครั้งแรกครูให้เขียนได้หลายปัญหาให้เลือกมาหนึ่งปัญหานะครับความต้องการก็รอมาแล้วมันมาบอกสาเหตุ วิธีการกระบวนการคืออันนี้นะครับ ตรงนี้คือการปฏิบัติให้ทำงานครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ตรงนี้เลยนะครับ หลายคนยังไม่ส่งเลยเนี่ย ยังไม่ส่งใส่มาเลยฮะใส่มาในเล่มเลย ตรงท้าย เนี่ย ต้องมาตรงนี้ก่อนนะครับ มาตรงนี้ก่อน มันถึงจะมาตรงนี้ได้นะครับ จุลพัฒน์มาอีกคน มีใครสงสัยเลยไหมครับ มาถึงตอนนี้ เหลือเวลาอีกไม่มากแล้ว จุลพัฒน์มาแล้วตะกี้นี้
ไม่ครับ
มีใครสงสัยเลยไหมครับตอนนี้ให้ทำโครงงานนะเป็นรายงาน นะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับอย่างนี้เลยนะครับอย่างนี้เลย อย่างนี้เลยเป็นเล่มอย่างนี้เลยนะ แต่ต้องไปร่างก่อนร่างใส่กระดาษ นะครับ อย่างเงี้ยสมุดเนี่ย แล้วก็แนบท้ายมา มาลอกใส่เล่มหน้าตาอย่างนี้ให้สวยงาม ทำไมต้องทำโครงงานนะคุณเล่าอีกครั้งนะครับ คือวิทยานิพนธ์หรือวิจัยนี่แหละ
ไหนมา
การจะทำอะไรนั้น ยกตัวอย่างพ่อแม่เราทำข้าวโพด ปีนี้ก็ข้าวโพดปีหน้าก็ข้าวโพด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  ทำตั้งแต่เราเป็นเกิดมาจนเรา มีครอบครัวเราได้ทำงานก็เหมือนเดิม แล้วทำไปแล้วเป็นยังไง ขาดทุนบ้างก็
ไปดิ
นี่
นี่ไป นี่
นัฐกิจตัดเสียงไหมครับ
ครับ
ตัดเสียงโอเค เราต้องมาแก้ปัญหาว่า ข้าวโพดราคามัน ไม่แน่นอนไม่มั่นคงทำยังไงเราจะมีอาชีพที่มั่นคง เนี่ยเราก็ต้องมาทำวิจัยนี่แหละมาทำวิจัยนี่แหละแต่พ่อแม่เราทำเป็นไหม ไม่เป็นแหละครับถ้าไม่ได้เรียนหนังสือไม่ได้จบระดับม.6 หรือปริญญามันยากนะครับยาก มันก็ต้องทำไปเรื่อยมันจะทำอะไร ก็มีที่มันมีอยู่แล้วมันก็ต้องทำนี่ครับเหมือนคนที่อยู่ในเมืองลูกศิษย์ครูหลายคนเนี่ยกลับมาอยู่บ้าน เขาให้ออกจากงาน อายุเท่าไหร่อายุ40กว่าแล้ว แล้วที่ไหนเขาจะรับอะ40กว่าแล้ว ถึงจบปริญญามาเขาก็ไม่รับแล้ว40กว่า นะบางหลายที่เนี่ยหลายบริษัทเขาไม่รับถือว่าแก่แล้ว เขากลับมาอยู่บ้าน เขามาอยู่บ้านจะทำอะไรอ้าวเป็นงานเข้าเลยครับ ทำอะไรอ่ะต้องกินทุกวันอ่ะเงินก็ต้องใช้อ่ะ เมื่อ3 วันก่อนครูไปเยี่ยมเพื่อน เพื่อนเล่าความทุกข์ให้ฟังทำงานเงินเดือนมากกว่าครูอีก อยู่ๆ เฒ่าแก่ก็เสียชีวิต ปิดเลยครับกิจการ ตกงานครับ ตกงานอายุเท่าครูเนี่ย จะ60นะ ต้องไปขี่วินมอเตอร์ไซค์ไปขับวินมอเตอร์ไซค์ ทั้งที่อายุ60จะ60โอ้โหชีวิตพลิกผันเลยครับต้องผ่อนบ้านผ่อนรถทุกสิ่งทุกอย่างเป็นหนี้เป็นสินอยู่เพราะว่าเงินเดือนไม่ได้แล้วพอไม่ได้บ้านจะถูกยึดรถจะถูกยึดอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ต้องไปคิดไปทำกระบวนการ มันก็ฝากพวกเราว่าการเอาปัญหามาตั้ง เอามาตั้งปัญหาที่คิดว่ายิ่งใหญ่กับชีวิตเรามาตั้ง เลือกมาหนึ่งปัญหา จากนั้นก็ ไปหาความต้องการ ว่าปัญหา
ครับ
ความต้องการคืออะไร ครับ แล้วก็ไปหาสาเหตุแล้วก็อะไรมาเป็น step step มันก็จะทำให้ปัญหา ลุล่วงได้นะครับลุล่วงได้อาจจะคุณถ่ายภาพหน้าจอไว้นะครับ ตอนนี้เข้ามาทั้งหมด10 คนพอดีนะครับ อุดมศิลป์ปิดไมค์ด้วยครับ ถ้าเปิดไมค์ก็ถามคุยถ้าไม่คุยก็ปิดไมค์ในอุดมศิลป์ครับผม นะครับนี่คืออย่างนี้แหละ ทำไมถึงจะต้องทำที่ให้ทำก็คือเอาปัญหาแก้ปัญหาแต่ละวันละวัน แก้ต้องเขียนนะครับ ต้องเขียนนะครับ ไม่เขียนไม่ได้ ไม่เขียนไปนั่งนึกอย่างเดียวเป็นการทำงานที่แย่ที่สุดในโลกเขาเรียกว่าไม่มีการวางแผน การวางแผนต้องเขียนนะครับ เขียนแล้วต้องทวนต้องทานและต้องมีที่ปรึกษา โครงงานไม่ได้ทำ โครงงานต้องมีที่ปรึกษา ใครก็ได้ที่ให้เราคำปรึกษาได้ คนที่มีโครงงานนั้นเขาเรียกว่าคนที่มีระเบียบมีระบบ ครูอยู่ที่บ้านครูเล่าอีกครั้งหนึ่งนะ มาเที่ยวบ้านครูได้นะครับ ครูอยู่ชั้นบนนะครูไม่ได้อยู่ชั้นล่างชั้นล่างยุงมันเยอะ ฝุ่นมันเข้า มันสกปรกพูดง่ายๆคนไม่ชอบเขาชอบอยู่ชั้นบน มันสะอาดดีโล่งดีกลางคืนก็เปิดประตูหน้าต่างได้ข้างล่างเปิดไม่ได้แล้วเข้ามา อันตราย ทำยังไงขึ้นอยู่ข้างบนมันถึงจะสะดวก มันมีอะไรบ้างยุ่งยากห้องน้ำครับ บ้านไม้ไม่บ้านปูน ทำไงจะทำห้องน้ำบนบ้านเพื่อให้สะดวกปัญหาคือเข้าห้องน้ำลำบาก กูใช้เวลาทำอยู่6 เดือน นี่ทำครั้งที่3เนี่ย2 ครั้งมันก็ อยากปรับปรุงใหม่ทำเองนะครับ ห้องน้ำช่างก็ทำไม่เป็นบ้านไม้ กูเชื่อว่าช่างหลายคนไม่เป็น แล้วก็ไปหาปัญหา ทำยังไงน้ำมันจะไม่รั่วทำไงน้ำจะไม่ซึมทำไมเนี่ยมันก็ไปหากระบวนการ นะครับอันที่สองก็คือยกของขึ้นลงลำบาก โดยเฉพาะถังแก๊สเนี่ยหนักจริงๆขึ้นบันไดทีถ้าพลาดนะกลิ้งลงทั้งคนทั้งถังนะระเบิดตายเนี่ยทั้งบ้านเนี่ย ถังน้ำน้ำดื่ม ถังแก๊สข้าวสารอะไรที่มันหนักๆขึ้นลงขึ้นลงมันเหนื่อย ตอนนี้ก็แก้ปัญหาแล้ว ครูแก้ปัญหาได้ทำลิฟต์นะ ลิฟต์ยกของยกได้500 กิโล ต่อไปครูอาจจะแก่เฒ่าแล้วขาไม่ดีกระดูกไม่ดี ก็มีโครงการต่อไปทำลิฟต์คนขึ้นนะทำเองนะครับ ไปซื้อไม่ไหวไม่มีตังค์ ลิฟต์ไปถูกๆ แพงมากเราก็ทำเองมีคนทำเองก็ต้องทำระบบความปลอดภัยว่าสลิงต้องไม่ขาด ต้องไม่มีอุบัติเหตุ ก็ต้องออกแบบความปลอดภัย ทำยังไงว่าเมื่อไฟดับทำยังไง เมื่อสลิงขาดทำยังไงมันจะไม่ลิฟต์ไม่ตก ทำไงลิฟต์มันจะไม่คาเดอย่างนั้น ก็ไปศึกษาไปหาที่ปรึกษาก็ไปเปิดศึกษาเรื่องลิฟต์เรื่องอะไรต่างๆไปคิดกระบวนการไปคุยคนนั้นคนนี้ ออกเชื่อมเราก็ต้องไปจ้างช่างเขาช่างเขาไม่รู้เรื่องนะครับเขาไม่เคยทำอันนี้คือวิธีการ กระบวนการ แม่บอกให้เรารดน้ำต้นไม้ก็ยากมากเลยดึงสายยางเดี๋ยวก็สายพับสายหักเอาก๊อกหลุดดึงไปไม่ถึงบ้าง เราก็ขี้เกียจรดน้ำทำยังไงจะรดน้ำง่ายนะกูรดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว ใช้เวลา2 ชั่วโมงครูมีก๊อกที่บ้านอยู่ประมาณสัก บ้านครูมีประมาณสัก30ก๊อก ก๊อกน้ำที่เปิดเลยนะ ทั้งบนบ้านในบ้านไม่อยู่มั้งเกินน่าจะเกิน30ก๊อก อาจจะถึง50ก๊อก ทั่วบ้านเลยครับ ก๊อกบ้านครูเนี่ย นะก็เอาทำให้เกิดความสะดวกสายยางก็มีไว้ทุกจุด ไม่ต้องลากไปลากมาไม่ต้องยาวฮะ2-3 วาก็พอ นะ มันมีทุกจุดแล้วมันก็ไม่ต้องลากไปไกลนี่คือการแก้ปัญหาในการรดน้ำต้นไม้ให้บ้านสวยงามให้ต้นไม้มันร่มรื่น พื้นที่บ้านกว้างกวาดลำบาก นี่ปัญหากูทำไงฮะกูไปซื้อที่เป่าลม อันนี้ไม่ได้ทำโครงงานหรอกแต่คิดแบบโครงงาน ซื้อเป่าลมนะครับเสียบปลั๊กเป่าเลยครับปุ๊บคือเธอก็เคยเห็นที่ห้องศิลปะ เป่า จะจุ้งจะใหญ่กระจุยกระจายหมดเป่าให้เป็นนะเป่าไม่ดีของกระเด็นกระดอนหมด นั่นคือการแก้ปัญหาเรื่องโครงงาน แต่ถ้าเขียนมันก็จะยาว ยาว ครูอยากมีรถกระบะสักคันหนึ่งเพื่อบรรทุกเศษสิ่งบรรทุกของเล็กๆน้อยๆแต่ไม่มีตังค์สักบาทเลยก็ทำโครงงานตอนนี้ครูก็มีรถกระบะขี่เก่าๆอยู่หนึ่งคัน ตังค์ไม่ได้ออกสักบาทเดี๋ยวมาขี่ฟรีๆก่อน แล้วก็จ่ายแบบไม่แพงนัก ไม่แพงนักนะบอกราคาก็ได้20,000 25,000เนี่ยขับอยู่ทุกวันเนี่ย พูดให้ใครฟังเขาก็ไม่เชื่อรถกระบะอะไร25,000จริงๆครับเรื่องจริง ครูก็มาแต่ง ให้มันสวยที่แรกมันไม่สวยหรอกขี้เหร่มาก ขี้เหร่มากๆเลยแหละ ไม่สวยทำไมแต่งได้เพราะครูจบช่างยนต์ จบวิทยาลัยเทคนิคสาขาช่างยนต์ก็มีความรู้เรื่องรถยนต์เครื่องยนต์มันก็แต่งได้ก็มีที่ปรึกษาหลายหลายคนเป็นเพื่อนกัน เจ้าของอู่ทั้งหลายแถวนี้เป็นเพื่อนกันหมด นะเขาปรึกษาเขาได้เราก็ช่วยได้อันนี้คือโครงงานเหมือนกันโครงงานไอ้เรามาถึงตอนนี้ เล่ามาถึงตอนนี้ อยากให้พวกเราหัดทำโครงงานทุกเรื่องในชีวิต มีปัญหาทำทันทีครับเขียนเลยครับ ตอนนี้ครูสอนลูกชายอยู่ ลูกชายเขียนโอ้ดีมากเลยดีกว่าครูด้วย สุดยอดเลย โทรศัพท์ที่บ้านไม่มีเน็ตแต่อยากมีเน็ต แต่ถ้าจะมีต้องไปใช้ไปคุยกับแคทเทเลคอมเพื่อต่อเน็ตต้องจ่ายเดือนละ ไม่อยากจ่ายอ่ะทำไงฮะ ยิงสัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก อีกหลังหนึ่งระยะทาง1 กิโลเมตร รัฐบาลทำไม่ได้ เสาเน็ตใช้ในหมู่บ้าน ถึง1 กิโลเมตรแล้วเนี่ย ไม่ถึงนะไปนั่งต้นเสาเลยแต่ครูทำได้นะ ยิงระยะทาง1 กิโลเมตรมาถึงบ้านครูใช้เน็ตสบายบือเลย นะครับนี่เขาเรียกว่าแก้ปัญหาโครงงาน ก็เขียนก็เลยส่งลูกชายไปเรียนวิศวะ โทรคมนาคมเลยปีที่2ละอีก2 ปีจบ นะครับในเรื่องของการ ทำงานแบบ เขาเรียกอะไร มีขั้นมีตอนมีกระบวนการ อันนี้พูดแล้วก็จะว่าครูเอ๊ะเอาเล่าเรื่องส่วนตัวก็จะเล่าให้ฟังเพราะโครงงานเป็นเรื่องส่วนตัวนะ อย่างโน้ตบุ๊กเนี่ย ไปซ่อมที่ร้านในตลาดวิเชียรเนี่ยร้านบอกซ่อมไม่ได้ต้องเปลี่ยนนั่นเป็นนี่เธอเชื่อไหม ลูกชายเขาซ่อมได้ ซ่อมให้อาจารย์นิยมศิลป์หลายคนที่บอกซ่อมไม่ได้ทั้งหลาย เขาไม่กล้าซ่อมซ่อมแล้วเขาต้องรับประกันด้วยร้านเขาก็ไม่กล้าซ่อมลูกชายครูไม่ได้ รับจ้าง ซ่อมนั้นแล้วแต่อาจารย์ก็จะให้เท่าไรก็ไม่ว่า ก็ซ่อมมาตั้งแต่สมัยเรียน นะครับนี่คือลักษณะของโครงงาน นะครับ ก็เล่ามาถึงตอนนี้ใครจะถามอะไรไหมครับใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ ต้องทำทุกคนนะครับ เมื่อวานนี้มีคนไม่ส่งเยอะเลยครับ ไม่ส่งงาน ไม่ส่งก็ติดรอเนี่ยก็ติด ครูวุฒินะครับดูหน้าไว้นี่คือครูวุฒิ มีคนถามว่าครูวุฒิ ทำไมผมติดรอครับวิชาโน้นทำไมผมไม่ติด ผมไม่ทำอะไรเลยก็ต้องไปถามวิชาโน้นนะครับ ก็จะมาบอกว่าครูบกพร่องใช่ไหมให้ติดรอ ครูคนหนึ่งเด็กไม่ทำอะไรเลยแต่ให้เกรด2ถามว่าใครบกพร่อง เธอต้องเรียนหนังสือครูต้องสอนนักเรียนให้รู้